สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต้นแล้วก็พี่เปิ้ลวันนี้จะมา สาธิตการขุดแย้นะครับ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าขุดแง่ นะครับ วันนี้อุปกรณ์ก็จะมีเสียมไม่ใช่ครับใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
เสียมเสียมเบิ่งเอาเลยเฮาที่เฮาได้นั่น
อ่ามีเสียม อ่าแล้วก็ นี่ครับ ที่ขุดมา ประมาณแค่สามชั่วโมงครับ อ่า ตอนนี้เราจะขุดสาธิต หลุมต่อไปเลยนะครับ เจอแล้วอยู่ตรงนี้ กล้องตามมาครับ นี่ครับหลุมหลุมจะเป็นลักษณะ
เสียมเด้อ
อ่า แปลนๆแบบนี้นะครับ นะครับ รูมันจะชันหน่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
หาแปวหาแปว
อ่ามันจะมีรูเปลวมันจะมีรูเปลวนี่แหละ จะมีรูเปลวนี้นะครับ นี่พี่เปิ้ลจะชำนาญในการขุดมาก นะครับว่าเป็นอาชีพหลักของพี่เปิ้ลเลย นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับ
เดี๋ยว สิได้เรียนบัดนี้นะมึง
อ่า จะมีการไล่ให้ดูนะครับ เพราะว่าแย้นี่ จะวิ่งเร็วมากนะครับ เสือที่ว่าวิ่งเร็วนี่นี่ยังสู้แย้ไม่ได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ขุดไปเรื่อยก่อนนะครับ ยังไม่เห็นตัว นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ใกล้นะครับ ใกล้เป็นความจริงแล้ว
แปวมันอยู่ไสปะ
นะครับ
ห้ามเรียนออกแปว
ขุด นะครับ ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วครับ เพราะว่า ความลึกนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เมตรหนึ่งได้ไหมครับพี่เปิ้ล
แปวมันติดอยู่ทางนี้ไป
อ่า
ไม่จังมีหูแปวมัน
นะครับ
หูแปวมันก่อนที่นี่
ครับ อ่า
อ้าวแปวมันอยู่ไส
นี่ครับ
บ่เห็น คนหาหูแปวมันก่อน เนี่ย นี่หูแปวมันต้น
แปลตัวนี้ครับ
เตรียมเหยียบไว้เตรียมเหยียบไว้
อ่าเหยียบไว้นะครับ นี่แปลนี่คือ
มันสิมีบ่ได้
รูที่ออกตรงนี้นะครับ ดูจะออกเนี้ยจะออกตรงนี้ครับเขาจะมีรูแปลของเขา นะครับ
บ่มีแล้ว
อ่า ตอนนี้ไม่มี
เออแสดงว่าลงหูใหญ่แล้ว
อ่า รูจะลงรูใหญ่นะครับ อ่า
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
หารูมิยังตอนนี้กำลังใช้มือล้วงนะครับ เพื่อจะทำการหารู เพราะว่าแย้นี่ก็จะมีความสามารถพิเศษในการหลอกล่อ นะครับ
ได้ล่ะ
อ้าว นะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะครับในการขุดแย้นี่ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ก็ลำบากอ่ะ นี่ครับโอ
เออครับเอ้
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อ
นี่ครับ อ่า นี่ครับตัวแย้ อ่า นี่ก็คือการสาธิตในการขุดแย้ขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับ บ๊ายบาย